ทุกข์หายฉับพลันวันนี้เรื่องเกี่ยวข้าวค่ะ <laughs> มาจากข้าว วันนั้น ได้ยินเขาประกาศว่าไม่รู้ใครป้อมหญิงหรือใครเนี่ยประกาศว่า
นะ
อาจารย์จะพาเกี่ยวข้าวเราก็ตั้งใจว่าจะไปเกี่ยวข้าวของเราค่ะข้างบน
เอามาตอบ
พ้นทุกข์ค่ะ ทีนี้ เขาบอกว่าหาถุงปุ๋ยไว้แล้วก็หา อะไรไว้นี่แหละเราก็จัดการทำให้เรียบร้อยเลยนะคะเขาก็ถามว่าจะไปเกี่ยวแปลงไหนจะไปเกี่ยวแปลงไหนเราก็ว่าไม่รู้จะแปลงไหนอาจารย์ยังไม่มา พี่น้องก็เดินวุ่นไปวุ่นมาเดินสวนสนามกันเราก็อยากไปเกี่ยวข้าวเรานะ
เข้าไม่ได้อีกเออ
<laughs> เราก็จัดการเสร็จแล้วโอ้ยจะลงไปเกี่ยวข้าวก่อนดีไหมคิดว่าจะไปลงไปโน้นนะคะแต่อันนั้นวิริยะหรือว่าอะไรนี่แหละ อีกไม่นานก็เดินไปเดินมาก็รอกันเนี่ยแหละอาจารย์ยังไม่ออกซูมอปริหาตอนเช้าค่ะ อีกไม่นานก็ประกาศอีกว่าอาจารย์จะให้ไปฟังอะไรนะฟัง ก้าอะไรนี่ค่ะก้านี่แหละค่ะไปฆ่ากิเลสฆ่ามารอะไรนี่ค่ะ ก็มานั่งฟังอยู่แถว อันร้านเอื้อบุญของอ๋อเลยค่ะ ฟังอยู่ไม่นานน้องคนนั้นก็บอกว่าหนูหนาวเราเอาโทรศัพท์ไปด้วยเราขึ้นไปข้างบนดีไหม เอาของอะไรขึ้นไปมั่งอะไรนี่ค่ะก็เลยไปขึ้นไปฟังถ้าเสร็จเนี่ยหนูจะลงมานะหนูจะมาช่วยอาจารย์ว่างั้น มันก็ขุ่นตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วล่ะค่ะว่า อยากไปเกี่ยวข้างล่างหรือว่าจะไปข้างบนตัดสินใจไม่ได้ ก็เลยว่าถ้าเขาจะเอาไปช่วยก็ ไปข้างบนนะคะ ทีนี้เขาก็พูดซ้ำอีกไปฟังอาจารย์อยู่ข้างบนเรื่องฆ่ามารเรื่องกล้าเรื่องอะไรนี่แหละ แล้วก็ฟังไปก็เกี่ยวประมาณหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งข้าวหอมมะลิเล็กนะคะที่มันเหลือง เขาก็พูดซ้ำว่าหนูจะลงไปนะถ้าอาจารย์ลงออกจากอปริหา มันเกิดความขุ่นเข้ามาอีกเหมือนจะทุกข์มาโอ้ยก็อยากมีหมู่อยู่ก็ยังจะหนีจากเรา อัน อยู่ตรงไหนก็ได้นี่สุขเหมือนกันนี่ทำไมไม่สุขอะไรเงี้ยตัวเองยังไม่สุขอะค่ะน้องเขาก็จะไปเขาจะไปหาสุขเขา <laughs> ทีนี้ เขาคิดไปคิดมาเอ้า เกี่ยวคนเดียวก็ได้อะไรอย่างงี้ค่ะก็คิดอยู่ก็ไปกี่ก็ไม่สบายพอดีตอนนั้นเวียนหัวเราก็มีคนเดียว คิดกลับมาหาน้องบ่าวอีกว่าน้องบ่าวก็ยังมีคนเดียวเลยทำงานตั้งหลายรอบหลายอย่างเธอไม่คิดอะไรนักหนาอยู่ตรงนี้ก็กล้าที่จะเกี่ยวคนเดียวสิข้าวกันน้อยนึงเองอะไรบ้าง มันหลุดไปไหนก็ไม่รู้ค่ะแล้วเขาก็พูดอีกรอบสามว่าหนูจะไปแล้วนะ ค่ะไปก็ได้ค่ะคือมันสุขได้ทันทีในเมื่อเราบอกว่ากล้าเกี่ยวคนเดียวค่ะ ก็เหลือไม่เยอะเขาก็เกี่ยวช่วยครึ่งนึงแล้วยังอยากให้เขาช่วยอีกยังมีหมูค่ะยังมีเพื่อน พอขาดคู่แล้วก็อยากมีคู่อยากมีเพื่อนคู่หูอะไร พอตัดสินใจว่าเกี่ยวคนเดียวก็ได้ น้องบ่าวก็ไปทำงานคนเดียวหลายเรื่องเลยที่เขาเดินคนเดียวด้วยซ้ำบางทีเขาก็ไม่ชวนเพื่อนอะไร มันก็หลุดออกไปเลยก็เลยน้องเขาลงมาอย่างสะใจก็ได้ยินเสียงพูดกันเจ้าเจ้าอยู่พ้นทุกข์ล่างค่ะ ก็มีความสุขในการได้เก็บไอ้นั้นด้วยไปเก็บมะเขือพวงมาเก็บอันลิ้นมังกรนะคะ เห็นอาจารย์เห็นน้องๆถ่ายรูปแบบมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยค่ะที่เราไม่ทุกข์ว่าจะเอาไอ้นั่นจะเอาไอ้นี่อยากนั่นอยากนี่ไม่กล้าเกี่ยวคนเดียวอยากมีเพื่อนก็คือ ตัณหาความอยากของเราอยากไม่จบไม่สิ้น มีคนเดียวก็ยังจะเอาสองคนมีสองคนก็ยังไม่อยากคนเดียวหลายอยากหลายอยากหลายกล้าหลายเรื่องอาจารย์พูดเข้าใจมากค่ะในธรรมะในช่วงนี้ ตัดได้รอบตัดรอบได้เร็วเหมือนกันค่ะทุกเรื่องพอมันเข้ามาเราก็รู้เลยว่าเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วตัดชั่วชั่วได้เร็วค่ะในช่วงนี้ เพราะว่าเราฝึกฝนมานานแล้วเราเตรียมแล้วว่าเราจะ กล้าที่จะไม่ตามใจกิเลสแล้วก็จะ กล้า ที่จะทุกข์ก็ได้ไม่ทุกข์ก็ได้จะพยายามหานิโรธให้เจอค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะประการสาธุค่ะอนุโมทนาบุญกับ
ป้าก้านคะ ขอรบกวนป้าก้านขยับมาด้านซ้ายนิดนึงได้ไหมคะ ขยับมาด้านซ้ายออกจากไมค์